ครับขอบคุณมากนะครับ ในลำดับต่อมานะครับเราจะมารับฟังเรื่องราวนะครับและแนวคิดวิธีการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับโดยการหยิบยกหลักฐานมาบอกเล่าในมิติต่างๆนะครับโดยคุณมนสิชารุ่งชวานนท์เจ้าของเพจพื้นที่ให้เล่า ผ่านหัวข้อพื้นที่ให้เล่าเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อย่างไรให้น่าสนใจขอเรียนเชิญวิทยากรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ชื่อเตยนะคะ แนะนำตัวอีกที ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับเชิญมาพูดในหัวข้อวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดให้แนะนำตัวสั้นๆค่ะ เตยเนี่ยเป็นแอดมินเพจแล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Facebook Page ชื่อว่าพื้นที่ให้เล่านะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อพื้นที่ให้เล่ามาก่อน ถ้าให้เล่าสั้นๆ ก็คือเป็น Facebook Page ที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ แต่ว่าถ้าให้เล่ายาวๆยาวๆนิดนึงคือคอนเซปต์ของการทำเพจพื้นที่ให้เล่าเนี่ยเราต้องการสร้างพื้นที่ออนไลน์นะคะ คือการสร้าง engagement community ขึ้นมา โดยที่มีคอนเซปต์สำคัญสำคัญอยู่ 3 อย่าง คือพื้นที่เนี้ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างเป็นกลางแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ในการที่จะให้นอกจากเตยเล่าเรื่องให้ลูกเพจฟังแล้วเนี่ยอยากจะชวนลูกเพจในทางออนไลน์เนี่ยมาเล่าเรื่องของเขาหรือมาแชร์ความคิดของเขาให้เราฟังด้วยนะคะ มันจะไม่ได้เป็นการสื่อสารแค่ในทางเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของการทำเพจพื้นที่ให้เล่าขึ้นมานะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยที่ เตยได้รับมอบหมายให้มาพูดคือการสร้าง บทความประวัติศาสตร์หรือสร้างคอนเทนต์อย่างไรให้น่าสนใจในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ก็อยากจะเล่านิดนึงว่าจริงๆแล้วแพลตฟอร์มออนไลน์มันมีหลายแบบนะคะ อย่างเช่นเว็บไซต์หรือว่าการทำโซเชียลมีเดียนะคะ อย่างเว็บไซต์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเวลาคนจะเข้ามาอ่านบทความของเราเนี่ยเขาจะเข้ามาอย่างไรก็คือจะเข้ามาผ่าน Search Engine ใช่ไหมคะ สมมติว่าอยากจะอ่านเรื่องเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยก็อาจจะเข้าไป Search Engine แล้วก็ Search ว่าเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ มันก็จะมีการ source ข้อมูลมาให้เป็นบทความต่างๆ ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน nature ของคนที่เข้าไปเว็บไซต์เนี่ยคือเขาไปด้วยความอยากรู้อยู่แล้ว คืออยากอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์เนี่ยยาวได้ละเอียดได้นะคะ หรือว่ามีลิงก์ให้เข้าไปอ่านบทความเยอะๆในหน้าเว็บเพจได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ แต่ว่าโซเชียลมีเดียเนี่ย nature ของมันมันคือการเป็น feed นะคะเป็น news feed เราก็จะถ่ายดูใช่ไหมคะแต่ละวันก็จะมีการนำเสนออัลกอริทึมก็จะโชว์ขึ้นมาว่ามีอะไรให้อ่านบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่สนใจนะ <laughs> ไม่ได้อยากรู้นะคะ แต่ว่า Facebook เนี่ย suggest ให้เราอยากรู้ ดังนั้นเนี่ยโซเชียลมีเดียความ tricky ของมันคือทำยังไงให้คนที่ไม่สนใจเนี่ยหยุดอ่านแล้วก็ engage กับเรานะคะ ก็จะเป็นไอเดียในการทำแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันนะคะ อย่างอันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างเล่นๆค่ะอย่างเช่น บทความคล้ายๆกันนะของพื้นที่ให้เล่าเนี่ยถ้าอยู่บนเว็บไซต์กับอยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ยจะเห็นว่าการนำเสนอมันต่างกันมากนะคะเว็บไซต์เนี่ยคนจะดูต่อเมื่อคนอยากรู้นะคะก็ search อย่างบทความนี้คือลูกสาวของหลุยส์15นะคะคนที่มาก็อาจจะลูกสาวหลุยส์15มีกี่คนนะคะมันก็จะ source ข้อมูลมาให้แต่ว่าคราวนี้เนี่ยการทำเว็บไซต์สำคัญตรงที่ทำยังไงให้ ranking เราสูงนะคะให้คนเห็นบทความเราก่อนเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้กดทุกลิงก์จะกดลิงก์แรกๆมากกว่าถ้าเกิดว่าบทความเรา ranking ต่ำเราไปอยู่หน้า2หน้า3เนี่ยบางทีคนไม่ได้เข้าไปอ่านซึ่งก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางทีเว็บที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือก็ทำ keyword search ดีกว่าเรานะคะทำให้บางทีคนไม่ได้เข้าไปเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์จริงๆที่มีข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแต่ว่าเราไม่ได้พูดเรื่องนี้กันเพราะว่าเวลาไม่พอนะคะจะพูดเรื่องโซเชียลมีเดียเป็นหลักนะคะ อย่างโซเชียลมีเดียเนี่ยจะเห็นว่าเราต้องทำภาพให้น่าสนใจด้วยเพราะว่าคนไถ feed เนี่ยเขาจะเห็นภาพก่อนถึงจะมาดูหัวข้อนะคะแล้วถ้าเกิดว่าภาพเรามันไม่สื่อหรือมันไม่น่าสนใจเนี่ยคนก็อาจจะเลื่อนผ่านโดยที่ไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะคราวนี้ทำยังไงให้คนที่เขาไม่ได้สนใจนะคะเขามาสนใจและอยากจะอ่านนะคะวันนี้ก็มีคิดว่าเป็นทิปสั้นๆละกันค่ะอาจจะไม่ได้เป็น fact หรือเป็น truth อะไรแต่ว่าเป็น experience ที่ทำเรา work มาแชร์ให้ฟังกันค่ะอย่างแรกเลยก็คือการพยายามทำหัวข้อหรือว่าภาพให้มันตั้งคำถามกับคนอ่านนะคะอย่างเช่นภาพแรกเนี่ยจริงๆภาพมันสวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราตั้งคำถามว่าสงสัยไหมว่าทำไมเด็กผู้ชายฝรั่งเนี่ยใส่ชุดกะลาสีแล้วภาพเนี้ยมันสื่อยังไงนะคะก็ภาพนี้ก็อยู่ในแกลเลอรี่ที่อังกฤษจริงๆนะคะคือเวลาเล่าก็คือบอกด้วยว่าชิ้นนี้อยู่ที่ไหนนะคะภาพที่2ก็คือเราพูดถึงราชวงศ์ฮับสบวร์กของออสเตรียนะคะว่าคนก็รู้อยู่แล้วว่ามีความ notorious เรื่องแต่งงานเลือดชิดใช่ไหมคะแต่ว่าเรารู้ไหมว่าการเลือดชิดเนี่ยมันคืออะไรมันคำนวณแบบไหนแล้วก็คนไหนที่เป็นแบบคนที่เลือดชิดที่สุดนะคะอันนี้ก็คือจริงๆเล่าประวัติศาสตร์ฮับสบวร์กแต่ว่ามีธีมมากรอบเรื่องประวัติศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นิดหน่อยนะคะให้น่าสนใจอันที่3ก็เป็นคดีดังอย่างแจ็ค the Ripper เนี่ยคนรู้จักเยอะแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้บางทีมันมี conspiracy theory ที่น่าสนใจอย่างเช่นมีคนบอกว่าแหมจับไม่ได้เพราะว่าคนร้ายอยู่ในวังหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะก็แอบเมาให้ฟังว่าเคยมีช่วงหนึ่งที่คนเขาคิดแบบนี้แล้วก็ทำไมถึงคิดแบบนี้นะคะ อย่างที่2ก็อันนี้จะเกี่ยวกับ museum นิดนึงคือเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่เตยคิดว่าทำมาแล้วลูกเพจชอบอะค่ะคือการใช้ power ของสิ่งของในการ draw ให้คนสนใจนะคะถ้าเกิดว่าให้เตย categorize เร็วๆอะของ2อย่างที่คนชอบก็คือ1คือของแปลกนะคะ2คือของที่สวยของที่แปลกอย่างเช่นชิ้นนี้อาจจะมีคนเคยเห็นมาก่อนอยู่ที่ museum ที่เดนฮาร์กที่เนเธอร์แลนด์นะคะเป็นชิ้นส่วนมนุษย์จริงๆคือเป็นลิ้นกับเป็นนิ้วของสองพี่น้องตระกูลเดวิดที่เนเธอร์แลนด์นะคะก็ไม่ได้มีเวลาเล่าเรื่องเยอะแต่ว่าเป็นการ discuss ประวัติศาสตร์ว่าทำไมถึงได้มีชิ้นส่วนมนุษย์จัดแสดงในเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็เขาทำอะไรทำไมถึงแบบมาลงเอยด้วยกันเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะคะอันที่2ก็ชิ้นงานสวยนะคะเห็น craftsmanship เห็นแล้วก็ต้องหยุดดูว่าอุ้ยวังอะไรทำไมสวยจังแล้วก็จริงๆมันเล็กมากนะคะเพราะว่าแบบเป็นไข่ของราชวงศ์โรมานอฟนะคะไข่ฟาเบแชร์ซึ่งไข่อันเนี้ยมันจะมี story ว่าเขาให้เป็นของขวัญวันอีสเตอร์ใช่ไหมคะแต่ละปีเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็เซอร์ไพรส์แต่ละปีมันมักจะอิงกับเหตุการณ์สำคัญในรัสเซียนะคะอันนี้ก็คือเราเห็นคนเห็นของสวยแล้วแต่ว่าเรายิงเข้ากับประวัติศาสตร์รัสเซียได้ด้วยว่าปีนั้นเกิดอะไรขึ้นค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือการใช้ภาพต่างๆมา draw ให้คนสนใจประวัติศาสตร์นะคะอย่างจริงๆศิลปะเนี่ยมันมีทั้งงานร่วมสมัยหรือว่างานที่เอาเหตุการณ์มาเล่าใช่ไหมคะอย่างภาพซ้ายเนี่ยเราจะเห็นเหตุการณ์ที่คนอาจจะรู้จักอีวาน the Terrible แล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายว่าโอ้ท่านโหดร้ายมากท่านควักลูกตาคนท่านเคยฆ่าลูกชาด้วยแต่ว่างานศิลปะอันเนี้ยมันวาดมาหลังจากเหตุการณ์จริงหลายร้อยปีนะคะคนก็สงสัยกันว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าถ้าเกิดบางคนดูแต่ art เนี่ยอาจจะเชื่อไปเลยว่าเรื่องนี้จริงแต่ว่าในรัสเซียมัน controversial มากว่าเขาทำจริงหรือเปล่าเพราะหลักฐานมันไม่ชัดเจนนะคะอันนี้ก็ชวนมาถกเถียงกัน boundary ของการสร้างงานศิลปะกับความเป็นจริงในประวัติศาสตร์ว่ามัน misleading หรือเปล่านะคะอีกภาพหนึ่งถ้าเราเอาฟอนต์ออกให้หมดนะคะมันไม่น่าสนใจเลยนะคะมันเป็นภาพที่ก็คือกษัตริย์หลุยส์14กับญาติๆเขาใช่ไหมคะแต่พอเราวางฟอนต์ลงไปเนี่ยมันจะเห็นว่าภาพนี้จริงๆมันมีธีมของมันอยู่นะคะคือมันเล่าเรื่องสาแหรกของหลุยส์14ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อตัวเขาลูกชายหลานชายแล้วก็เหลนชายหลุยส์15แต่ว่าเราจะเห็นว่าในภาพนี้มีมาดามชุดดำโผล่มาซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้เนาะอันนี้ก็คือชวนลูกเพจมาตั้งคำถามว่าเธอเป็นใครแล้วก็ทำไมถึงได้รับเกียรติอยู่ในภาพซึ่งสุดท้ายเราเฉลยว่ามันเป็นคนที่คุณไม่คิดแหละแล้วก็มันเป็นเหตุการณ์บางอย่างในแวร์ซายที่มันคนอาจจะไม่ได้นึกถึงมาก่อนนะคะ ต่อไปก็อย่างเช่นภาพซ้ายอะค่ะเราเอาภาพที่ค่อนข้างดังอะคนเคยเห็นเยอะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับประวัติศาสตร์นะคะก็คือจริงๆแล้วภาพนี้มัน depict เหตุการณ์วันสังหารหมู่วันเซนต์บาโทโลมิวที่ฝรั่งเศสนะคะก็คือเป็นคู่รักจะบอกลากันผู้ชายเนี่ยพยายามที่จะเอามือดึงผ้าที่ผู้หญิงจังจะผูกออกว่าผู้หญิงจะผูกแต่ผู้ชายบอกว่าไม่เอาไม่ต้องมาผูกให้ฉันใช่ไหมคราวนี้แบบบางทีคนเห็นแล้วก็ไม่ได้สังเกตแต่ว่าเรา point out gesture เนี่ยว่าการผูกผ้าสีขาวมันเกี่ยวอะไรกับการสังหารหมู่วันเซนต์บาโทโลมิวเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนก็อาจจะได้อ่านแล้วก็ได้เข้าใจเหตุการณ์โดยที่เขาบางทีไม่ได้ตั้งใจจะอ่านหรอกแต่สงสัยเรื่องภาพก็เลยได้อ่านไปด้วยนะคะหรืออีกภาพหนึ่งอันนี้แต่ค่อนข้างชอบเพราะว่าถ้าเรามองผ่านๆมันคือ portrait ของแคทเธอรีนแห่งอารากอนนะเป็นราชินีคนแรกของกษัตริย์เฮนรี่ที่8นะคะแต่ว่าในช่วงที่เขาจะหย่ากับพระนางไปแต่งงานใหม่เนี่ยมันมีการ push and pull ค่อนข้างเยอะหนึ่งในนั้นก็คือการใช้งานศิลปะในการแบบเรียกว่าเป็นการโต้กลับหรือเป็นการแบบแอบจิกกัดผู้ชายกับสาวใหม่นะคะมันทำให้เห็นว่าจริงๆเรา art นอกจากสวยแล้วเนี่ยบางทีมันมี humor ของคนอยู่ในนั้นบางทีถ้าเราไม่ได้รู้ story มันก็แค่ผ่านไปแต่ว่าพอเราเห็น story แล้วเนี่ยในวันที่เราไปดูภาพนี้จริงๆที่อังกฤษเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรา relate กับมันได้มากขึ้นนะคะพื้นที่ให้เราก็เป็นการเหมือนกับหยิบมาเป็นน้ำจิ้มให้เห็นว่าจริงๆชิ้นงานเนี่ยมันมีมากกว่าความสวยมันมีมากกว่าศิลปะแต่ว่ามันมี texture แล้วมันก็มี layer ต่างๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็อันเนี้ยเป็นออกแนว fashion history ตอนแรกเนี่ยเตยอยากทำบทความที่เล่าเกี่ยวกับแฟชั่นยุควิกตอเรียนะคะแต่ว่าหา entry point ไม่เจอว่าจะทำไงให้คนสนใจ ก็เลยไปหยิบหนังเรื่องหนึ่งที่มันดังเรื่องการทำ costume designing อยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือผู้กำกับเนี่ยเขามีไอเดียว่าตัวละครเอกสองคนจะใส่ชุดในเวลาที่แตกต่างกัน คือเรื่องเนี่ยเล่าในเหตุการณ์ในปีเดียวกัน แต่ว่านางเอกจะใส่ชุดแบบหนึ่งแต่ว่านางร้ายเนี่ยจะใส่ชุดที่ย้อนหลังไปประมาณ 20-30 ปี เหตุการณ์นี้ค่ะว่าทำไมเขาต้องใช้แฟชั่นที่แตกต่างในการเล่าเรื่อง มันก็สามารถมาเล่าได้นะคะว่าจริง ๆ แล้วแฟชั่นวิกตอเรียนเนี่ยมันมีคอนเซปต์ยังไง แล้วทำไมมันถึงมาผูกเป็นหนังสยองขวัญได้ แต่ตัวอย่างมากมายนะคะ จริงๆแล้วการเอา pop culture มาทำมันก็เป็น entry point หรือว่ามันเป็น hook ให้คนสนใจประวัติศาสตร์ได้ง่ายค่ะ อันแรกก็คือ Queen Charlotte นะคะ อันที่ 2 คือ The Haute Boleyn Girl นะคะ เรื่องที่ 3 ก็คือ The Empress นะคะ แต่ว่าที่จะหยิบมาเป็นตัวอย่างก็คือเรื่องตรงกลางนะคะ เพราะว่ามันมี object ที่น่าสนใจคือ bead necklace หลายคนเห็นแล้วก็แอนโบลีนนะคะจำได้เลยนาตาลีพอร์ตแมนก็ใส่ด้วยนะคะ หลายคนก็เห็นแต่ว่าไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือชวนมาถกเถียงกันว่ามันมีจริงไหมมันยังอยู่ไหม ถ้ามันไม่อยู่แล้วเนี่ย แต่ไอเดียของการทำจิวเวลรี่ที่เป็นอักษรย่อค่ะ มันฮิตหรือเปล่าในอังกฤษมันมาจากไหนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากเห็นชิ้นคล้ายๆกันที่อังกฤษมีให้ดูหรือเปล่าไปดูที่ไหนได้นะคะ ก็เป็นการเหมือนกับใช้ สื่อออนไลน์นะคะมาการดึงให้คนสนใจชิ้นงาน แล้วก็เขาจะได้ไปตามหาดูของจริงนะคะทุกคนเวลาอ่านก็จะค่อนข้างแบบอยากเห็นของจริงจังเลยจะสวยจริงหรือเปล่าอยากเห็นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จริงๆจบแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะสรุปนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าถ้าถามว่าหัวข้อที่เตยได้รับเชิญมาวันนี้คือทำยังไงให้บทความประวัติศาสตร์น่าสนใจนะคะ แต่ว่าเตยมองว่าจริงๆ บทความประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะน่าสนใจต่อเมื่อมัน engage คนได้ค่ะ คือการที่คนเนี่ยบางทีประวัติศาสตร์มันไม่มี final answer นะคะ คือมันเป็นคนหลายๆคนมีมุมมองแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังแต่เมืองไทยบางทีมันขาด community ออนไลน์ที่จะคุยตรงนี้อะค่ะ คือความสำคัญของการทำแพลตฟอร์มออนไลน์ คือทำยังไงให้เราไม่ dominate เสียงนะคะว่าเราเล่าอยู่คนเดียว แต่ว่าเรา engage ให้คนดูเขารู้สึกว่าเขามี engagement กับเราเขามี agency ที่จะมาเล่าเรื่องราวได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเตยเนี่ยการทำบทความประวัติศาสตร์ให้น่าสนใจเนี่ยคือสนใจให้คนมาคุยนะคะคุยมากๆยิ่งมากก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วหนึ่งใน feedback ที่เตยเจอหลาย ๆ ครั้งในการเอาชิ้นงานประวัติศาสตร์มาเล่าเนี่ยคือคนจะบอกว่าอยากเห็นของจริง อยากไปดูของจริงมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆมองว่าการที่เราไปดูชิ้นงานโดยที่เราไม่รู้ประวัติศาสตร์นะคะบางทีเรามองข้ามไปเราไม่ได้ให้ความสนใจ แต่ว่าการเห็นชิ้นงานออนไลน์ แม้ว่ามันจะละเอียดมันจะชัดมาก มันก็ไม่ได้ให้พลังเท่าเป็นของจริงนะคะ มีเพื่อนที่เหมือนไปดูแหวนหมั้นของเกรซเคลลี่แล้วก็ร้องไห้ เพราะแบบมันมี energy ของเจ้าของงานจริง ๆ มันเห็นความสวยงามเห็นความรักจริง ๆนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แพลตฟอร์มออนไลน์มันทดแทนไม่ได้นะคะ ก็เห็นความสำคัญของการที่แบบเราต้องเข้าไปใน space จริง ๆ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ซึมซับพลังงานของสิ่งของจริง ๆ อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าขอให้พื้นที่เราเป็นพื้นที่เล็ก ๆ ในการสนับสนุนพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้คนได้แบบมาสนใจดูชิ้นงานมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรายงานเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณท่านวิทยากรมากนะครับ